รากบ่เดินให้ทั่วตุ้ม รากบ่เดินให้เต็มตุ้ม เป็นหยังบ่ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ รากก็หลายคือเก่านะครับเนาะ เฮาอยู่ที่ว่าเฮาจะตัดอยู่ประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือนหลังจากนี้นะครับเนาะ รากก็ยังหลายคือเก่า แต่ว่านะครับเนาะ มันบ่ทั่วตุ้ม มันอาจจะบ่ถูกใจลูกค้า มันอาจจะเบิ่งว่า โอ้ย กิ่งที่เฮาตอน กิ่งที่เฮาขยายพันธุ์ไปนี่ เขาจะรอดบ่ มันเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะครับเนาะ เฮาก็เลยต้องหุ้มให้ดีนะครับเนาะ มัดให้แน่นๆ นะครับเนาะ บ่ให้มีแผลในการหุ้มนะครับเนาะ แม่นเป็นขุยบักพร้าว แม่นหุ้มเป็นตุ้มตอนนะครับเนาะ บ่แม่นหุ้มแบบทอฟฟี่นะครับเนาะ แผลในการหุ้มนะครับ ในการหุ้มตุ้มนะครับเนาะ ขุยบักพร้าวเฮาก็มัดให้มิดชิด มัดให้แน่นๆ บ่ได้ยากเนาะครับเนาะ แค่มัดให้แผลตรงนั้นมันชิดๆ แผลตรงเฮาปาด แผลตรงเฮาปาดขุยบักพร้าว แผลตรงเฮาปาดตุ้มตอน มัดให้แน่นๆ มัดให้ชิดๆ จะเฮ็ดให้นะครับเนาะ รากนะครับเนาะ เดินเต็มถุงเนาะครับเนาะ เขาจะบ่ได้เจอหม่องที่ขุยบักพร้าวเฮาเนี่ยบ่ชื้นนะครับเนาะ รากเขาก็จั่งจะบ่เดินมานะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาหุ้มดีเนาะ จั่งใดกะเดินมาแน่นอนเนาะครับเนาะ เนี่ย ขูดนะครับเนาะ เฮาก็จ่งไว้จักหน่อยๆ เนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮานะครับ ขูดกับเปิดประมาณนิ้วหนึ่งเนาะครับเนาะ นิ้วกว่าๆ เนาะ แล้วเฮาก็หุ้มเนาะครับเนาะ บ่ยากนะครับ ในการหุ้มก็มัดให้แน่นๆ นะครับ การเปิดแผลก็บ่ยาก แค่เปิดให้ประมาณนิ้วหนึ่งเพื่อที่จะให้นะครับเนาะ เยื่อเจริญนะครับเนาะ เขาตาย ถ้าเฮานะครับ บ่ตัดเยื่อเจริญ บ่ขูดเยื่อเจริญออก แต่หลายๆ คนก็อยากได้เร็วนะครับเนาะ ก็ขูดเยื่อเจริญเลยเนาะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมใส่ในการปล่อยให้แดดนะครับเนาะ ทำเยื่อเจริญเขาแห้งนะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น อันนี้นะครับเนาะ อยู่ประมาณเหรียญ 10 ใหญ่กว่าเหรียญ 10 พุ้นละ ก็อยู่ประมาณท่อ 6 หุนนะครับเนาะ มันจะมี 4 นิ้วแล้วก็ 6 หุนนะครับเนาะ อยู่ประมาณท่อ 6 หุน ใหญ่กว่า PVC นิดนึงเนาะครับเนาะ การมัดเฮาก็มัดอาจจะมัดสองเปาะหรือสามเปาะนะครับเนาะ ก็มัดให้แน่นๆ เท่านั้นละ มันบ่มีหยังหลายดอกนะครับเนาะ มัดให้แน่นๆ ตามเชือกฟางเฮานั่นล่ะ ประมาณ 50 เซนนะครับ ในการตัดเชือกฟางมามัดเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ อันเนี้ยเป็นตุ้มเก่าเนาะครับเนาะ ตุ้มเก่า อันเนี้ยเป็นกิ่งเก่าเนาะ ถ้าเฮานะครับ ตอนกิ่งเก่าบ่แม่นกิ่งกระโดงเนาะ โอกาสที่จะบ่ออกราก หรือว่ารากจะเดินน้อยนะครับเนาะ มันมีเนาะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น อันนี้ตอนมาประมาณ 3 เดือน 4 เดือน ตุ้มบักพร้าวยังบ่ทันแห้งเลยครับนี่ เพราะว่าผมหันให้ถืกน้ำฝน แต่ว่าบ่เห็นรากเดินเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นตุ้มที่ผมตอนใหม่ คือเป็นกิ่งกระโดงนะครับเนาะ